โดนตัดรอบๆนะฮะนะก็เวลาโดนเลาะเอ่อเปลือกออกแบบนี้รอบๆเนี่ยต้นไม้ก็จะตายทั้งเป็นเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ผมเจอที่พักนะครับผม ใช้แบบว่าคล้ายๆแบบที่ซีนอาหารนะฮะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมโอ้พันไว้แบบว่า มิดชิดเลยนะฝนตกก็ไม่เปียกนะเพียงแต่ว่า ตรงนี้ดูมันจะหย่อนลงมานะเอาของเขานะครับผม ทำเป็นรูปวงกลมนะฮะ นี่เลยครับผม ยุงเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นป่าไผ่ป่าเต็งรังนะครับผม อันนี้รอย กลีบของ สัตว์ป่านะครับผม เห็นไหมครับนี่ขนาดนี้ อ่าสี่นิ้วอันนี้สี่นิ้ว ผมได้ก่อกองไฟไว้นะครับผมก็ ให้มันสว่างสว่างไว้นะครับผม อันนี้เป็นที่พักเนี่ยเก่ามากๆเลยนะในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เล่ากันว่าที่พักตรงไหนเนี่ยที่มันเก่าเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งหลอนนะครับผมคืนนี้นี่ผมจะลองนอนดูนะครับว่าจะมีอะไรมารบกวนผมหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นอะไรเป็นสีส้มๆนะฮะเห็นไหมครับ สวัสดีครับผมสวัสดี พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมน้องเชนจากช่องลองดูเคนะครับก็พี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ผมเนี่ยจะไปทำคลิปใหม่ๆให้พี่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะเนื่องด้วยความที่ว่าผมไม่สบายนะครับวันนี้อาการผมเนี่ยดีปกติแล้วนะครับก็จะพาพี่เข้าป่าลุยกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นี่ผมจะเลือกสถานที่ที่เป็นเขาที่สูงที่สุดนะฮะไป survey สถานที่นะครับบนยอดเขานะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีลูกไม้แล้วหรือยังนะครับผมก็ ฝนตกบ่อยครั้งนะฮะผมอยากจะเข้าไปดูสักหน่อยนะครับไปครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ย ผมก็ปีนเขาขึ้นมานะครับ ถึงยังยอดเขาเช่นเคยนะครับผม ปกติแล้วนะฮะเวลาผมหาลูกไม้เนี่ยผมมักจะหาลูกไม้บริเวณบนยอดเขานะครับ ก็ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มาเจอกับ อะไรบางอย่างนะฮะก็คือ นี่ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันแปลกนะครับพี่ๆครับ มาดูครับผม ก็มี รอยที่เนี่ยโดน โดนตัดนะฮะ ส่วนต้นนี้เนี่ย โดนตัดรอบๆนะฮะนะ นี่ ก็เวลาโดน เลาะเอ่อเปลือกออกแบบนี้รอบๆเนี่ย ต้นไม้ก็จะ มีรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ จะตายทั้งเป็นเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ นะ พอเราตัดเปลือกออกแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้การหล่อเลี้ยงของน้ำเนี่ยไป ยังใบข้างบนเนี่ยมันไม่ถึงแล้วนะครับ มันก็เลยแบบตายทั้งเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับผม โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาที่พักสักที่หนึ่งนะฮะ ไป พี่ครับ ตอนนี้ผมเจอที่พักนะครับผม ไม่แน่ใจว่าคือที่พักของใครนะครับผม นี่ แต่มันดูแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับผม อืม อันนี้มัน ใช้แบบว่าคล้ายๆแบบที่ซีนอาหารนะฮะ ก็พันรอบต้นไม้นะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม นะ ก็ในส่วนพื้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ได้มาตรฐานฮะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปนั่งได้หรือเปล่า มันจะตกลงมาหรือเปล่านะฮะ ดูดิ ดูว่าจะน่าจะนานแล้วนะ เห็นไหมฮะ รูปร่างลักษณะของมันเนี่ย โอ้พันไว้แบบว่า มิดชิดเลยนะ ฝนตกก็ไม่เปียกนะเพียงแต่ว่า ตรงนี้ดูมันจะหย่อนลงมานะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีน้ำขัง อยู่นะครับผม แล้วก็มีใบไม้ อ่า นี่ส่วน อ่าที่ว่าเขา อ่าอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เตาของเขานะครับผม ทำเป็นรูปวงกลมนะฮะ นี่เลยครับผม อ่า เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพักตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมได้ที่พักแล้วนะครับผม ก็ถ้าฝนตกเนี่ยนะ น่าจะอ่ากันได้อยู่นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าพื้นเนี่ยมันจะรองรับหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดู อุ้ย ไม่น่าจะรองรับได้นะ มันจะร่วงลงมาไหมเนี่ยอุ้ยมีน้ำด้วย อ่า มันไม่น่าจะนอนได้นะครับผมแต่ถ้าผูกเปลเนี่ยผูกเปลได้อยู่นะครับ ผมก็คงจะต้องผูกเปลเอานะครับผมผูกเปลจากตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ นะ อ่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ก่อไฟนะเพื่อที่จะไล่ยุงนะครับผมดูป่าเต็งรังแบบนี้นะครับผมเหมือนว่าจะแบบธรรมชาตินะฮะจริงครับผมเพียงแต่ว่ายุงเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นป่าไผ่ป่าเต็งรังนะครับผมก็โดยสัดส่วนใหญ่อ่าถ้าเกิดเป็นป่าดิบชื้นป่าลึกนะฮะก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะผม อ่ะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็คงจะต้องอ่าต้มน้ำร้อนสักหน่อยหนึ่งนะฮะนะเอาไว้ดื่มกินนะ อ่าเพราะว่าผมเอากาแฟมาด้วยนะครับ ก็มานั่งจิบกาแฟในช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่า อ่าผมเนี่ยได้ห่อข้าวมานะครับ ห่อข้าวมาแต่ว่าผมยังไม่กินนะฮะก็จะกินในช่วงดึกๆนู่นเลยนะครับผม นะ อ่าตอนนี้เนี่ยลมพัดมาแบบปล่อยๆนะครับผมแล้วก็ดูถ้าฝนน่าจะตกนะฮะแต่ถ้าตกเนี่ยก็ตรงอ่าที่พักตรงนี้ก็น่าจะกันได้อยู่นะครับผมก็ถ้าตกผมจะเข้าไปอยู่ข้างในแต่ถ้าไม่ตกเนี่ยผมจะนอนอยู่ข้างนอกนี่แหละครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผม ดื่มกาแฟเสร็จนะฮะผมจะพาพี่ๆเนี่ยดูในบริเวณรอบๆนี้นะครับว่ามันมีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นตื่นใจมากๆเลยนะครับผมซึ่งตอนที่ผมปีนเขาขึ้นมาทางด้านนี้นะครับผมผมเห็นรอยอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวรอผมดื่มกาแฟเสร็จจะพาพี่ไปชมนะครับตอนนี้ก็ดื่มกาแฟเพิ่งเสร็จนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดูสภาพแล้วก็บรรยากาศรอบๆของแคมป์เก่าของตอนผมปีนเขาขึ้นมาด้านนี้นะครับผมเหมือนว่าผมจะเจอรอยเท้าสัตว์นี่ไงเนี่ยพี่เห็นไหมครับว่ารอยโอ้โหเท่ากับฝ่ามือผมเลยนะเนี่ยเท่ากับฝ่ามือผมเลยอันนี้รอยกลีบของสัตว์ป่านะครับผมเห็นไหมครับนี่ขนาดนี้อ่าสี่นิ้วอันนี้สี่นิ้วดูเหมือนว่าจะเดินลงไปทางด้านนี้นะครับเนี่ยมันยังมีรอยเท้าอยู่นะรอยเท้าเก่าๆตัวมันใหญ่มากเลยนะอืมแต่ว่าที่พักของผมเนี่ยดูเหมือนว่าจะต่ำไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก่อไฟกันนะนี่เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่ารอยเท้าใหญ่มากแล้วเดินลงมาจากข้างบนนี้นะเดินลงมาเห็นไหมแล้วก็เนี่ยเดินลงไปข้างล่างนู้นเลยนะพี่อืมโอเคก็อ่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีมะกอกป่านะครับมะกอกป่าอยู่ด้านนี้แต่ลูกมันยังไม่ขึ้นเนาะที่นี่เนี่ยอ่าตรงสันเขาที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นป่าต่างๆก็ลงไปข้างล่างนู้นจะเป็นป่าไผ่นะครับผมซึ่งมันรกมากๆเลยผมเนี่ยไม่กล้าไปถ่ายพี่ๆทางด้านนู้นนะเพราะว่ามันรกแล้วก็มันชันด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอ่าใกล้ที่จะเย็นแล้วนะครับผมเลยไม่อยากไปไกลๆแคมป์นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปนั่งพักนอนพักนะครับผมสำรวจบริเวณรอบๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตรงจุดที่พักของผมเนี่ยมันจะโล่งๆนะฮะมองเห็นได้ไกลเลยนะครับระยะประมาณร้อยเมตรเนี่ยสบายๆเลยนะพี่ๆนะอันนี้คือเมล็ดเก่าๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยมันเก่ามากๆเลย อืมไม่น่าจะ กินได้แล้วนะครับผม แถวนี้เนี่ยมะกอกเกลื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมหาฟืนเนี่ยมาเก็บไว้ ดีกว่านะครับผมเอาไว้สำรองใน ยามค่ำคืนนะครับผม ตรงนี้ที่พักตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวนะพี่นะ อืมอ่าก็กองไฟใหม่ ก็ ไม่อยากให้ไฟดับนะฮะเพราะว่าไฟดับปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่ายุงจะเยอะมากๆเลย นะพี่ๆนะ ข้างล่างนู้นก็จะมีเสียง รถมอเตอร์ไซค์นะค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ท่อที่ดังมากๆเลยนะพี่ อยู่บนยอดเขานี่ได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะ เห็นไหมฮะ อืม อ่ะโอเคเรามาพักผ่อนกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ เป็นเพียงการเอ่อมาเซอร์เวย์สถานที่นะครับแต่โชคดีมาเจอที่พักนะครับผมจะได้ไม่ต้อง เสียแรงในการทำที่พักใหม่นะครับผมมานอนในป่าก็ค่อนข้างที่จะสบายมากเลยนะฮะมันเงียบสงบดีนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฝนจะตกลงมาแบบปล่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะกางไฟชิดเพิ่มอีกสัก ผืนหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของฝนถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาฉับพลันเนี่ย นะมันก็อุ้ยมาแล้วนะครับผมมาแบบขาวๆเลยเดี๋ยวผมจะรีบกางไฟชิดก่อนนะครับ ก็ได้กางไฟชิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนด้านนี้เนี่ยก็กางฝนได้อยู่นะครับแต่พื้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะ เข้าไปนอนได้นะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยมันขังน้ำเอาไว้นะครับ เพราะว่าฝนตกลงมาขังไว้บนพื้นเนี่ยมัน ออกแบบเป็นแอ่งนะฮะผมก็เลยขึ้นไปนอนไม่ได้นะ จะ ผูกเปลนอนข้างในก็จริงๆมันก็ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ลำบากขึ้นลงๆนะผมก็เลยกาง ไฟชิดแล้วก็ผูกเปลอีกด้านหนึ่งนะครับผม นะ อ่ะก็ ฝนเนี่ยกำลังตกลงมาปล่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้อุ่นใจแล้วนะครับผมได้ผูก ได้กางไฟชิด อย่างดีแล้วนะ อ่าแต่ถ้าฝนตกนี้บรรยากาศโคตรได้เลยนะพี่นะก็คือแบบว่านอนฟังเสียง สายฝนนะฮะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งทานมื้อดึกเสร็จนะครับผมลมเนี่ยก็ยังพัดแบบปล่อยๆนะแต่ฝนเนี่ยไม่มาแล้วนะครับผมได้ก่อกองไฟไว้นะครับผมก็ ให้มันสว่างสว่างไว้นะครับผม ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องอ่านอนข้างนอกนะส่วนข้างในเนี่ยผมไม่ได้นอนนะ อันนี้เป็นที่พักเนี่ยเก่ามากๆเลยนะในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เล่ากันว่าที่พักตรงไหนเนี่ยที่มันเก่าเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งหลอนนะครับผมแต่ผมว่า จริงหรือไม่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ผมว่าไม่น่าจะมีผลอะไรกับปัจจุบันนะครับผมนะ ที่พักตรงนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมคืนนี้นี่ผมจะลองนอนดูนะครับว่าจะมีอะไรมารบกวนผมหรือเปล่านะครับผมเราก็มาลุ้นกันพร้อมๆกันนะครับผม ไฟของผมนี่ดูดูท่าต้องก่อไว้ใหญ่ๆเลยนะครับผม อืม ก่อไว้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นอนพักแล้วนะครับผม ในค่ำคืนนี้เนี่ยนะ เราจะมา นอนแบบชิลๆสบายๆนะครับ วันนี้เนี่ยตอนที่ผม ปีนเขาขึ้นมาเนี่ยผมได้เห็นรอยเท้าของสัตว์ตัวหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะยังกลับมารอยเดิมหรือเปล่านะครับหรือมันมากกว่าหนึ่งตัวไม่แน่ใจนะครับผม อืมแต่ก็เดี๋ยวจะนอนฟังเสียงดูนะว่าคืนนี้จะมาหรือเปล่านะ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นอะไรเป็นสีส้มๆนะฮะ ก็จะอยู่ด้านนู้นเลยนะ ด้านนู้นเลยพี่ พี่เห็นไหม ชัดเจนมาก น่าเห็นไหมครับ อ้าว อ้าวไฟฉายดับแล้วนะ เป็นไรวะ มันคืออะไรไม่รู้นะครับผม แต่ที่รู้ๆเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะก็ ดูแบบนี้เนี่ยอยู่ไกลมากๆเลยนะแต่ก็ยังสว่าง อืม แล้วก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับพี่ๆครับ ทีแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่ถ้ามันขยับนี่แสดงว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับผม แต่นี่มันไม่ขยับแสดงว่าน่าจะเป็น ดวงไฟอะไรสักอย่างนะครับผม อ๋อผมนึกออกแล้ว น่าจะเป็นดวงไฟในหมู่บ้านนะ เออใช่ใช่ เอ๊ะแต่ทำไมผมแปลกใจเหมือนกันนะว่า ดวงไฟในหมู่บ้าน มันมีสีนี้ด้วยเหรอครับผม แล้วก็เป็นดวงใหญ่ด้วยนะ ไม่น่าจะใช่นะครับผมแต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนยอดเขานะครับการที่เราอยู่บนยอดเขาเนี่ยเราสามารถเห็น ทิวทัศน์จากข้างล่างชัดเจนนะครับผมแต่นี่มันปกคลุมไปด้วยต้นไม้มันก็เลยมองไม่ค่อยที่จะชัดเท่าไหร่นะครับผม อ่าก็ทำผมตกใจหมดเลยนะ ก็ ในคืนนี้นี่ผมก็คง อ่า ต้องขอนอนแล้วล่ะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ถือว่าพิสูจน์กันในตัวไปเลยว่าไอ้ที่พักร้างเนี่ยนะเขาเล่ากันว่า ถ้าเกิดว่ามันร้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผมแล้วก็เหมือน อ่าเป็นความเชื่อนะฮะเขาเชื่อว่าจะมี สิ่งที่แบบเรามองไม่เห็นเข้ามาอาศัยนะครับผม แต่ ผมก็ไม่ได้เข้าไปนอนข้างในนะผมนอนข้างนอกนะฮะโดยโดยการผูกเปลนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับผม โอเคครับก็ยังไงเนี่ยก็รอดูนะครับว่าในคืนนี้ผมจะเจออะไรบ้างนะครับผม อืม สวัสดียามเช้านะครับผม ก็เช้าวันนี้เนี่ยลมก็พัดมาค่อนข้างที่จะแรงบ้าง แล้วก็ไม่แรงบ้างนะครับ เมื่อคืนเนี่ยพัดมาแบบว่าไฟเช็ดของผมเนี่ย เอ่อสะบัดไปเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ได้ชมเนาะ ส่วนเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่มีตัวอะไรมาหาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าลิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ นะ นี่แสดงว่าบ่งบอกถึงสัตว์ใหญ่เนี่ยกลับมายังพื้นที่แถวนี้นะครับผม ปกติเนี่ยไม่มีลิ้นเลยนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยลิ้นเยอะมากๆเลยนะฮะทำให้ผมเนี่ยขนาดผมนอนคุมเนี่ยนะ มันยังเข้าไปกัดผมได้นะ มันกัดไม่เจ็บหรอกครับ แต่ว่ามัน ก็แบบอ่าหงุดหงิดนะฮะ และมันมีจำนวนเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ามันก็เลยทำให้แบบ อ่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะเมื่อคืนนี้นะ อืมไม่รู้ว่าป่าแถวนี้เนี่ย อ่ามัน จะมีสัตว์ใหญ่เนี่ยกี่ตัวนะครับผม อ่า ก็สำหรับเช้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ในป่าบริเวณแถวนี้ผมก็คงจะ มาพักแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ไหวนะฮะลิ้นเยอะมากๆเลย พี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมเนี่ยมาถึงจุดนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อผมเนี่ยจะไปทำคลิปใหม่ๆให้พี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเลยนะครับบ๊ายบายครับ